สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง SabigTv และฆาตกรตัวใหม่ที่มาแรงอย่าง The Dread นะครับ การเล่นธรรมดามันก็อาจจะน่าเบื่อกันไปเนาะ วันนี้ผมก็เลยจะมาลองเล่นสายแบบติดสถานะแบบอีลุงตุงนางในยามค่ำคืนกันนะครับ ผมนี่อย่างชอบเลย <laughs> ก็คือสายที่ผมจะเล่นมันเป็น add-on สีม่วงสองอันนี้นะครับ อันแรกเนาะเครื่องบันทึกเสียงภาคสนามนะครับ เมื่อเริ่มเกมมาเราจะเข้าโหมดสภาวะกลางคืนทันทีนะ มันดีมากๆเลยครับ แล้วมันจะมา combo กับ add-on อันที่สองนี้นะครับ มีดพรวนดินนะ เมื่อผมตี survivor ให้เจ็บได้ในสถานะกลางคืนนะครับ เขาจะติดสถานะตาบอด เลือดท่วม เวอะหวะ แล้วมันจะมา combo กับ perk คำสาปของเล่นนะครับ เมื่อผมแขวนเซอร์บนเสาได้ คนนั้นเขาจะติดสถานะไม่รู้ตัว ถ้าเขาจะหายจากสถานะนี้เขาต้องไปแกะโทเทมอันนี้นะครับ มันทำให้เขาเสียเวลาถ่วงเกมมากๆนะครับสาม perk นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องเกี่ยวกับอะไรปกตินะครับ อันแรกนะ กั้นหน้าต่างนะครับ อันที่สองนะครับ เพลงกล่อมเพลงกล่อมเด็กนะ กระทืบเครื่องแรงเนาะ อันนี้คือแขวนเสาขาวและเครื่องระเบิดนะครับ และที่สำคัญนะครับเซต add-on กับเซต perk อันนี้นะ มันจะแก้ทางคนที่เขาใส่ perk มองไม้ไปได้นะ เขาจะไม่เห็นทั้งหน้าต่างทั้งไม้และรัศมีของบุญด้วยนะครับ มันดีมากๆเลย ผมว่าอธิบายไปมันก็เสียเวลานะ ผมว่าเพื่อนๆน่ะเข้าไปรับชมกันในเกมดีกว่าครับ ลุยครับ ก็มาอยู่กับด่านโรงแสดงการบำบัดด่านนี้แม่งโคตรกว้างเลย เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ ว่าจะเล่นได้ไหมเนาะเดี๋ยวรอ skill cooldown แป๊บนึงนะ เหมือนเขาเอาเกิดสี่มาปะสวัสดีเพื่อนติดไม่รู้ตัวนะเกมเขาติดสถานะทุกอย่างแล้วนะ เดี๋ยวผมแขวนเขาให้ได้ครับ มองไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมเพื่อน สวยครับ ได้คนไวอยู่โอเคไล่ต่อ เอาเครื่องนี้เลยนะ เข้าตู้เหรอ รอยเท้าหายอ่ะอ๋อดีดีดีนี่เห็นปะเห็นปะติดตรวจไม่พบนะเพื่อนหวัดดีมองไม่เห็นนะดิ สวย เดี๋ยวผมไล่คนนี้ต่อ โอ้กลางคืนหมดแล้วว่าแป๊บเดียวเองอ่ะ ตอนนี้ลุงบินติดคำสาปของเล่นแล้วนะครับ ติดไม่รู้ตัวเนาะ กลับไปโดดอ่ะเพื่อน ไม่ทันนะ สวยครับ มีเสาขาวไหมแถวนี้ เราจะลองวาร์ปเข้าตู้ดูนะ โอเคครับ คนปั่นไหมเอ่ย ไม่มีนะ เดี๋ยวลองเดินเดินหาคนดูครับ เหมือนมีคนปั่นเลยเครื่องนี้ โอเคครับ สวย เดี๋ยวผมไปดูนะ เขาจะมาช่วยเพื่อนไหม นี่รอยเท้ามาช่วยแล้ว สวัสดีเพื่อนช่วย สวย ไปยาก สวยครับ เดี๋ยวแขวนคนนี้ต่อ ทำอะไรเพื่อน เขาแทงหลังไม่ได้แล้วนะคนเมื่อกี้ มีเสาขาวไหม เสาขาวอยู่ไกล เดี๋ยวเราพยายามจะไปให้ถึงนะครับ ครับ ลองวาร์ปไปดูนะ มีคนปั่นอยู่เครื่องนี้ครับ ลุงบินปะ ยังนั่งปั่นอยู่เลยเพื่อน เหมือนเขาจะติดไม่รู้ตัวนั้นน่ะ ใช่ป่ะ เขาถึงยังนั่งจุ่มอยู่อ่ะ เดี๋ยวลองวาร์ปไปดักตู้นี้นะครับ แต่เขาจะวิ่งมาไกลจัง เฮ้ย ใครวิ่งมา เอา วู้ไม่โดนครับสวย คนนี้ ติดไม่รู้ตัวเหมือนกันนะ สวยครับ เนี่ย ทำให้เขาเล่นยากในเวลากลางคืนนะ แล้วติด perk คำสาปของเล่นอีก สวยครับ เดี๋ยวไปดูนะ เฮ้ย สวัสดีเดี๋ยวไว้เพื่อน ตุบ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 อันนี้เขาติดสถานะแล้วนะ โกงมากครับตัวนี้ ล้มไหมเพื่อน ตายยากไหม ล้มครับ โอ้โห นิดเดียว ไม่เป็นไรครับ ไม่ค่อยไล่ไป สวัสดีเพื่อนตายยากไปแล้วนะ มีไม้ไหม สวยครับ เดี๋ยวจะหมดคำสั่งของเล่นทุกคนแล้วนะตอนนี้ ไม่มีใครแกะเลย เดี๋ยวผมไปเอาลุงบินนะ เดี๋ยวเขาช่วย โอเค สวยครับ สวัสดีเพื่อน สวัสดี รอยเลือดเต็มเลยนะ ตรงเนี้ย อ้าว ไม่เจอลุงบิน <coughs> เมื่อกี้เห็นเฟิงปะ อ่านี่ไง สวยครับ แขวนคนนี้ก็ได้ เขาติดไม่รู้ตัวนะเนี่ย ตัวเนาะ ตายแล้วครับ ทางอันนี้ก่อน ทางที่ล็อกประตู เดี๋ยววาร์ปไปดูเครื่องครับ มีไหม ไม่มีใครปั่นนะครับ แต่เขาฮิวแล้ว หนึ่งโทเทมเอ้ย รอยเท้าใครอ่ะ หนึ่ง เอ้ย วิ่งติด เดี๋ยวจะกลางคืนอีกแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวไว้เพื่อนสวัสดี ไม่รู้เขาฮิวยังนะ ตายยาก ล้มแล้วไหมเพื่อน สวยครับ ติดไม่รู้ตัวนะเนี่ย ก็ถึงวิ่งแบบงึกๆเนาะ สวย เหมือนจะมีบุญอยู่ตรงนี้ไหม เดี๋ยวพังบุญก่อนครับ สวยเลย มีคนปั่นเครื่องไหมนะ มีนะเนี่ย ปะไม่มีละ ไปไหนละ สวยครับ เดี๋ยวผมลองลองวับวับเฮ้ย โอ้วับไกลไปนะเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยววับใหม่ครับ โอ้เขาล็อก ใครอะรอยเท้าใครอะ ไปนู่นแล้วครับ กลางคืนแล้วนะ ติดตรวจไม่พบอยู่นะตอนนี้ ไปไหนละ อ้าว หายจ้อย โอเคเขาแกะละ มีคนแกะไปคนหนึ่งละ โอเคนี่เห็นปะตุบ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 เพื่อน ดีนะครับ โกงนะกลางคืนน่ะ เก่งมาก เอาวันนี้ติดไม่รู้ตัว เฮ้ยสวยอายา สวยครับ โอ้โห เก่งมากนะ เมื่อกี้เขาถ้าเขาโดนผมตีนี่ ตีกลางคืนเขามองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ สวยเลย เฮ้ยแขวนเสาธรรมดาไปก็ได้นะครับ อ๋อนี่ไงสวัสดีเพื่อน เนียนเลยนะลุงบิน คนนี้เหมือนตายแล้วปะลุงเนี่ย ค่อยๆเล่นกับเขาไปครับ เดี๋ยวไว้ฮิวแล้ว สวยครับ โกงนะ เดี๋ยวผมยังไม่แขวนเนาะ จะหาคนให้เจอก่อน เฮ้ย เจอแล้วเห็นปะ อยู่ตรงนี้นะ เมื่อกี้ สวัสดีเพื่อน หายหน้าไปเลย เดี๋ยวไว้เพื่อน โอ้เสียจังหวะเลย ไม่เป็นไรครับ ดักหน้าได้ อยู่ดีนะ สวยครับ เดี๋ยวปล่อยเขานอนไปก่อนนะ ผมผมแขวนเขาแล้วกันนะ ถ้าเขารอดก็ปล่อยเขารอดไปครับ มันนานไปอ่ะ มันก็ต่างคนต่างเนียนอย่างเงี้ยตลอด เราก็หาเขาไม่เจอที แขวนเลยครับ สวยครับ เฮ้ยเอ้ยรอยเท้าใครอ่ะ เอ้า โคตรจะแจ็คพอตเลยเพื่อน วาร์ปมามั่วๆมาเจอเฉย เดินหาตั้งนาน จะเจอหลุมไหมเนี่ยเพื่อน เจอก็ดวงดีไปนะ วิ่งเข้าเพื่อน วิ่งเข้าเพื่อน โอ้ ใจร้อนไปนิดนึง สวัสดีเพื่อน จี จี ครับ สวยเลย จี จี ครับ สวย เดี๋ยวเรามาอธิบายกันคร่าวๆอีกทีเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ที่เอาผมเอาไปนะ โอเคนะครับ อันแรกนะ เปิดเกมมาเลย มันจะทำให้กลางคืนเลย มันดีมากๆนะครับ มันดีมากๆนะสำหรับผมที่ผมคิดนะครับ อันนี้ก็มันจะมา combo กันเลยนะ กลางคืนเสร็จปุ๊บ ถ้าเราตีคนตอนกลางคืนได้อะเขาก็จะติดแบบเอฟเฟกต์ตาบอดเลือดท่วมเวอะหวะ แล้วมันจะมา combo กับ perk คำสาปของเล่นนะ แต่อันนี้ต้องย้ำว่าต้องแขวนคนให้ได้นะครับ แขวนคนไม่ได้ก็ไม่ได้ใช้นะ ติดสถานะไม่รู้ตัวนะ ถ้าเขาไม่แกะ เออ ถ้าเขาไม่ไปแกะนะครับ มันจะ combo กันเลยนะสาม perk นี้ สามอย่างนี้นะ สามอันนี้ก็ปกติครับ ผมไม่ได้ใส่ล็อกเครื่องไปนะ ใส่กันหน้าต่างไปแทนกลัวโดนวนเนาะ โอเคครับ ก็จบกันไปสำหรับวันนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บายครับ